ทุกคนวันนี้เราเอาตัวอย่างการงอกของรากเพกาเตี้ยนะมายืนยันอีกทีนึงเพราะว่าหลายคนบอกว่าเป็นท่อนนี่ท่อนข้อลอกแค่แร่แบบนี้ <laughs> มันจะงอกได้ยังไงมันจะเป็นต้นได้จริงไหม เปอร์เซ็นต์การงอกเป็นไงคนไม่มีความรู้เลยจะทำได้ไหมนะ ตอบคำถามนี้ก็คือทุกคนมันงอกได้แน่นอน มันแต่การงอกเนาะมันก็อยู่ที่วิธีการฉะนั้นเรามีคลิปวิธีการชำนะ ให้ทุกคนที่เอารากไปชำ ทำตามแบบ ฉบับของที่สวนทำเนี่ย การงอกจะอยู่ที่ 80-100% เนาะต้องบอกแบบนี้นะ ถามว่ามันงอกได้จริงไหมวันนี้เรามีหลักฐาน อะไรรู้ไหมนี่คือรากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากเนาะแล้วก็อบมัดใส่ถุงไว้2-3 สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์แล้วยังไม่ได้ชำมันแห้งช้านะทุกคนหลายคนบอกเอ้ยอบอยู่ในกล่องนานอ่ะมันจะตายไหมมันจะแห้งตายไหมรากเพกาเตี้ยเนี่ยยิ่งอบยิ่งงอกต้องบอกแบบนี้นะยิ่งอบยิ่งงอกไวเนี่ยเห็นรากไหม นี่รากนะ เนี่ยรากเนี่ย
เห็นเล่นกับหนูน้อง
งอกแล้ว นี่คืองอกแล้วเตรียมออกใบ เตรียมออกใบแล้วเดี๋ยวเราไปชำลงถุงก็ไม่น่านานเนาะเอาเข้าลงอบอีกทีนึงเดี๋ยวก็จะมีใบออกมาเห็นไหมท่อนเล็กๆน้อยๆตะมุตะมินี่มีรากนี่รากแท้ๆเลยนะเนี่ย เนี่ย ฉะนั้นท่อนแบบนี้ยังไงมันก็งอกทุกคนนะแต่ว่ามันอยู่ที่ความชื้นอยู่ที่ เชื้อราในดินเนาะถ้าเกิด ส่วนผสมในดินที่ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้หรือวิธีการชำที่ไม่ถูกต้อง นะมัน ถามว่ามันชำง่ายไหมมันก็ง่ายในระดับหนึ่งถ้าส่วนตัวนะความคิดนะแต่ว่าถ้าเราทำได้ถูกต้อง
ช่วย
เหมาะสมมันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกมันมากขึ้นประมาณนี้ทุกคน นี่เราอบใส่ถุงแบบนี้ ถุงหูหิ้วธรรมดานี่เห็นไหมงอกเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาลงไปเก็บไว้ก่อน มีอันไหนที่งอกไหม เนี่ยเอา มาดูนี่เห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นนี่ไงรากเนี่ยราก
อ๋อเห็น
ก็คืองอกเห็นไหมมันอยู่ในถุงมันก็งอกนี่แหละ มัน
อ้าวหาย
นี่คืออยู่ในถุง 2-3 สัปดาห์แล้วนะต้องบอกว่า 2-3 สัปดาห์เพิ่งจะมีเวลาจะเอามาชำเนี่ย ฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่ามันจะงอกไหมแต่ต้องกังวลที่ว่าเรื่องวิธีการว่าเราจะทำได้ แค่ไหนเนาะว่าส่วนผสมของดินเป็นแบบไหนโรงอบเป็นแบบไหนการควบแน่นเป็นแบบไหน ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจให้ไปศึกษาวิธีการชำแบบควบแน่นมาก่อนเพราะว่า พืชหลายชนิดมากที่ใช้การชำแบบควบแน่นนะเหมือนรากเพกาเตี้ยเนาะ แบบเสียบยอดแบบอะไรนี้บางทีก็ต้องควบแน่นมันถึงจะ ติดเร็วอะไรประมาณนั้นไปศึกษาวิธีการชำแบบควบแน่นมา แล้วเอารากเพกาเตี้ยไปชำรับรองว่าเกิดแน่นอนประมาณนี้ทุกคนวันนี้เรามาขยายความแล้วก็เอาหลักฐานการงอกมาให้ดู ก่อนที่จะพาไปดูบรรยากาศที่เราจะเอาเข้าโรงอบกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ทุกคน